เรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้กับโพลมหาชนค่ะ ในหัวข้อคาดว่าดาราคนไหนจะมาแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบบเจาะลึกกว่าเดิมด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โพลมหาชน Thailand People Chart วันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนนะคะ หัวข้อก็คือ ดาราคนไหนที่คาดว่าจะมาแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เราจะมาดูกันว่า เพราะอะไรเขาเหล่านั้นถึงมีชื่อติดโผล่ะ ย้อนไปดูผลโพลดาราที่คาดว่าจะมาแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันก่อนนะคะ อันดับหนึ่งมาริโอ เมาเลอร์ ตามด้วยเจมส์จิรายุ ดีเจพุทธ พุทธิชัย ณเดชน์ คูกิมิยะ โป๊ปธนวัฒน์ Mint ชลิดา แมทพิรณี ยายาอุรัสยา เอสเธอร์ สุปรีลีลา และอันดับที่สิบ เวียสุกลวัฒน์ เมื่อเจาะลึกลงไปก็พบว่าเพศชายจริงหญิงแท้ กลุ่มคนทุกช่วงอายุ ศาสนา ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ ต่างก็เทคะแนนให้หนุ่มมาริโอมากที่สุด แต่ก็มีคนที่สถานภาพหย่าร้างเท่านั้นนะคะ ที่บอกว่าชอบพระเอกซุปตามหาชนอย่างเจมส์จิรายุ ส่วนเหตุผลว่าทำไมคนไทยกลุ่มตัวอย่างของเราจึงคิดว่าเขาเหล่านี้จะมาแรงในปีหน้า ก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ สี่สิบเก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเพศชายจริงหญิงแท้ คนสถานภาพสมรสและแยกกันอยู่ กลุ่มคนที่มีการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงอนุปริญญา และตั้งแต่ไม่มีรายได้ไปจนถึงรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท ก็มองว่าความสามารถล้วนๆค่ะ ที่ทำให้เขาเหล่านี้คู่ควรกับความฮอตเปรี้ยงมาแรงในปีหน้า ขณะที่คนไทยอีก สี่สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะคนวัย ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปี หนุ่มโสดสาวโสด คนที่มีการศึกษาระดับปริญญาตรีและสูงกว่า กลุ่มพนักงานบริษัทเอกชน และคนที่มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไป ต่างก็บอกว่า เพราะผลงานในปีนี้ของพวกเขาได้รับเสียงตอบรับดี จึงน่าจะส่งผลต่อความแรงต่อเนื่องไปถึงปีหน้าด้วย ซึ่งก็ไม่น่าแปลก เพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแฟนๆละครค่ะ ส่วนคนที่บอกว่าเพราะดาราเหล่านั้นแฟนคลับเยอะก็เลยส่งผลให้มาแรงในปีหน้าก็มีอยู่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีอีก ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ระบุว่าเป็นเพราะนักแสดงคนนั้นโกอินเตอร์แล้ว ก็ยิ่งทำให้ผลงานของเขาเป็นที่ยอมรับมากขึ้นส่วนคนที่บอกว่าที่มาแรงเพราะชื่นชอบเป็นการส่วนตัว แล้วก็เห็นว่าหน้าตาดี คนรอบข้างพูดถึงบ่อยก็เลยพลอยอินไปด้วย และมีภาพลักษณ์เป็นตัวอย่างที่ดีก็มีอยู่ เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ติดโพลทั้งหลายด้วยนะคะ ส่วนคนที่ตกอันดับไปไม่ต้องคิดมากค่ะ เอาใหม่เรามาเร่งทำคะแนนกัน ของอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงกันได้ ขอให้มีความตั้งใจจริงกันแล้วกัน เป็นกำลังใจให้ค่ะ
จริงๆ แต่ละคนนี่ก็ฮอตๆทั้งนั้นนะคะ หวังว่าแต่ละอันดับเนี่ยคงมีสักอันดับหนึ่งค่ะ โดนใจคุณผู้ชมกันบ้างนะคะ